สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องที่เจ้าของธุรกิจทุกคนนะครับจะต้องเจอนั่นก็คือเรื่องของการผลิตเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอกับความต้องการของตลาด เพราะว่าถ้าหากเราผลิตเยอะไปนะครับเงินก็จะจม สต็อกเต็มโกดังนะฮะมีค่าเก็บรักษาเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากเราผลิตน้อยไปอะครับของหมดโอกาสก็หายรายได้ก็หดนะฮะ นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่ธุรกิจต้องหาทางออก หัวใจนะครับคือการพยากรณ์ความต้องการหรือ demand forecasting นะฮะ ธุรกิจจะต้องเริ่มหา การคาดการณ์ให้แม่นยำที่สุดนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องการสินค้าของเราแค่ไหน ซึ่งปกตินะครับจะมีสองวิธีการนะครับในการคาดการณ์ก็คือการใช้การคาดการณ์เชิงปริมาณหรือ quantitative นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้การคาดการณ์เชิงคุณภาพนะฮะ สำหรับการคาดการณ์เชิงปริมาณนะครับสามารถแบ่งออกเป็น สามเรื่องใหญ่ๆนะฮะ เรื่องแรกนะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลยอดขายย้อนหลังนะฮะซึ่งจะทำให้เราเห็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะฮะ แล้วก็วิธีที่สองนะครับก็คือการใช้ข้อมูลอนุกรมเวลาหรือ time series นะครับ ซึ่งเป็นวิธีทางสถิตินะครับที่ซับซ้อนขึ้นนะฮะ โดยจะพิจารณาจากปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อยอดขายนะครับตามช่วงเวลาอย่างเช่นแนวโน้มนะครับ การเติบโตหรือการลดลงในระยะยาวนะฮะ ฤดูกาลนะครับที่ยอดขายจะเพิ่มหรือลดเป็นพิเศษ แล้วก็วัฏจักรที่เกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจนะฮะ สำหรับวิธีที่สามนะครับแบบที่ใช้ในเชิงปริมาณก็คือ ใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับ เช่นแบบจำลอง การถดถอยหรือ regression model นะฮะ ซึ่งจะใช้การวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะครับระหว่างยอดขายกับปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นค่าใช้จ่ายในการโฆษณาหรือทำโปรโมชั่นนะฮะดูว่ามีความสอดคล้องกันยังไงนะครับ สำหรับการพยากรณ์เชิงคุณภาพนะครับจะเป็นการคาดการณ์โดยอาศัยความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญ เหมาะสำหรับสินค้าใหม่นะครับที่ยังไม่มีข้อมูลในอดีตนะฮะหรือในสถานการณ์ที่ตลาดเนี่ยมีความผันผวนสูง วิธีที่ใช้บ่อยนะครับอย่างเช่นการสำรวจตลาดนะครับสอบถามความคิดเห็นจากกลุ่มเป้าหมายโดยตรง หรือใช้การสอบถามฝ่ายขายนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับลูกค้านะฮะให้เขารวบรวมข้อมูลและก็ความคิดเห็นจากทีมขายที่มีความใกล้ชิดกับลูกค้าแล้วก็เข้าใจความต้องการของตลาดได้ดีนะฮะ อีกทางหนึ่งนะครับก็คือใช้ความเห็นของผู้บริหาร โดยอาศัยประสบการณ์แล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้บริหารระดับสูงนะครับในการคาดการณ์ความต้องการ เมื่อเราได้ข้อมูลพยากรณ์ความต้องการแล้วอะฮะธุรกิจนะครับก็จะนำตัวเลขดังกล่าวครับไปแปลงเป็นแผนในการผลิต โดยเลือกกลยุทธ์การผลิตที่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นอาจจะผลิตคงที่ตลอดทั้งปีนะฮะซึ่งจะช่วยให้ต้นทุนของการผลิตนะครับมีสถิมีเสถียรภาพ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงในเรื่องของสต็อกนะครับที่อาจจะบวมได้นะฮะ หรืออาจจะผลิตตามความต้องการนะครับ โดยทำให้มีความยืดหยุ่นนะครับแต่ว่าต้นทุนเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นเพราะว่าเราอาจจะต้องจ่าย โอ ที หรือค่าจ้างเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเวลาที่ยอดขายมาเยอะขึ้นนะฮะ อีกทางหนึ่งก็คือการผสมผสานทั้งสองแบบข้างต้นนะครับที่เรียกว่า Mix Strategy นะฮะ ทั้งนี้นะครับไม่มีการพยากรณ์ไหนครับที่แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นธุรกิจจะต้องมีแผนรับมือนะฮะโดยจะต้องมี Safety Stock นะฮะในการเก็บสินค้ากันเหนียวไว้นะฮะ ป้องกันสินค้าขาด แล้วก็มีการคำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสมที่มีความคุ้มค่าที่สุดนะฮะ แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการควบคุมสต็อกนะครับให้เป็นอัตโนมัตินะฮะ การจะผลิตได้พอดีนะครับไม่ใช่เรื่องของโชคนะครับแต่ว่าเป็นผลลัพธ์ของสามเรื่องประกอบกันนะฮะก็คือการพยากรณ์ที่แม่นยำนะฮะ การผลิตที่ยืดหยุ่น แล้วก็การบริหารสต็อกอย่างชาญฉลาด ถ้าหากทำได้ครบทั้งสามข้อนะฮะธุรกิจก็จะไม่เสียเงินไปกับสต็อก แล้วก็ไม่เสียโอกาส เวลาความต้องการพุ่งนะฮะ นี่คือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าแล้วก็สร้างกำไรสูงสุดนะฮะ ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาการเงินดีๆแบบนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ